เสียงกระซิบจากปลายทุ่ง หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมทุ่งกว้างที่นี่เงียบสงบ ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ทว่ามีสถานที่หนึ่งที่ชาวบ้านต่างหลีกเลี่ยงมาเป็นเวลานาน ต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งที่ยืนต้นเดียวดายอยู่ปลายทุ่ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มัน และไม่มีใครพูดถึงมันโดยไม่จำเป็น พริ้งหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งย้ายมาอยู่กับยายสำอางญาติผู้เดียวที่เหลืออยู่ บ้านของยายตั้งอยู่ไม่ไกลจากทุ่งกว้างทุกวันเธอต้องเดินผ่านเส้นทางสายนี้ เพื่อไปทำธุระในหมู่บ้าน และนั่นทำให้เธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนกระซิบ มันดังขึ้นทุกครั้งที่สายลมพัดผัดผ่าน และแปลกที่มันมักจะดังขึ้นเมื่อเธอเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้น ทีแรกพริ้งคิดว่าอาจเป็นเพียงเสียงลมลอดผ่านกิ่งไม้หรือเสียงหญ้าเสียดสีกัน แต่เมื่อเธอลองหยุดฟังให้ชัดเจนขึ้น มันคล้ายกับเป็นเสียงของใครบางคนที่เรียกหาเธอ เธอพยายามถามชาวบ้านเกี่ยวกับต้นไม้นี้ แต่ทุกคนเพียงเบือนหน้าหนี ไม่มีใครอยากตอบคำถามไม่มีใครยอมแม้แต่จะพูดถึงมัน ความเงียบของพวกเขาทำให้พริ้งยิ่งสงสัย คืนหนึ่งพริ้งฝันประหลาด เธอเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งในชุดไทยโบราณ นั่งกอดเข่าอยู่ใต้ต้นไม้ ร่างนั้นซีดเซียวและสั่นสะท้าน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองเธอ น้ำตาไหลอาบแก้มแล้วริมฝีปากก็ขยับช้าๆ พูดบางสิ่งที่เธอไม่ได้ยิน เมื่อสะดุ้งตื่นพริ้งยังรู้สึกถึงบรรยากาศเย็นเยือกของความฝัน เธอไม่สามารถลืมภาพของเด็กหญิงคนนั้นได้ และไม่อาจสลัดความรู้สึกบางอย่างออกจากใจได้ มันเหมือนกับว่าเธอเคยรู้จักเด็กคนนั้นมาก่อน วันต่อมา เธอเดินไปยังต้นไม้อีกครั้งและคราวนี้เธอเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน โคนต้นไม้มีผ้าสามสีผูกไว้ราวกับเป็นศาลเจ้าที่ถูกลืมเลือน และบนรากไม้เก่าแก่ มีรอยสลักจางๆ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นชื่อของใครบางคน เธอขยับเข้าไปดูใกล้ๆ และเมื่อลูบมือไปตามพื้นไม้ผุๆ นั้นหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เพราะชื่อที่สลักอยู่นั้น คือชื่อของเธอเอง พริ้งรีบกลับไปหายายสำอางตั้งใจจะถามเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบ ยายไม่ปฏิเสธไม่ตอบรับแค่ถอนหายใจลึกๆ แล้วบอกให้เธอเลิกสนใจเรื่องของต้นไม้นั้นเสีย พริ้งยิ่งสงสัยมากขึ้น เมื่อเห็นสายตาของยายมันเต็มไปด้วยความกังวลและหวาดกลัว คืนนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกมันไม่ใช่เสียงแผ่วเบาอีกต่อไปแต่มันชัดเจนกว่าที่เคย มันปลุกเธอขึ้นมากลางดึก เธอลุกจากเตียง เดินออกไปนอกบ้านและพบว่าท้องทุ่งกว้างเบื้องหน้าดูมืดสนิททว่าต้นไม้ต้นนั้นกลับดูโดดเด่นในความมืดลมสงบจนผิดปกติไม่มีแม้แต่เสียงแมลงกลางคืน แล้วเธอก็เห็นมัน ใต้ต้นไม้มีเงาร่างของใครบางคนยืนอยู่ มันไม่ได้ขยับไม่ได้ก้าวเดินแค่ยืนอยู่ตรงนั้นในเงามืด เธอพยายามเพ่งมองให้ชัดเจนขึ้น แต่ทันใดนั้นลมกระโชกแรงวูบหนึ่งก็พัดผ่าน ท้องฟ้าที่เคยมืดสนิทกลับปรากฏแสงวาบขึ้นมาชั่วขณะ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นใบหน้าของร่างนั้นชัดเจน มันคือเด็กหญิงในฝันของเธอ เธอแทบล้มลงกับพื้นรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นลมหายใจขาดห้วง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงอีกครั้ง เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ร่างนั้นก็หายไปแล้ว วันต่อมา เธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติอื่นๆ เด็กๆในหมู่บ้านดูหวาดกลัวเธออย่างไร้เหตุผล และเมื่อเธอลองเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้อีกครั้งเธอกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างฝังอยู่ใต้รากไม้ เธอใช้มือขุดดินออกช้าๆ และพบว่ามีบางสิ่งถูกฝังอยู่ที่นั่น มันคือกล่องไม้เก่าแก่ ที่ถูกปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนา ทันทีที่เธอสัมผัสกล่องนั้น ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งต้นไม้สั่นไหวเหมือนมีบางอย่างกำลังจะหลุดออกมา และแล้ว ฝากล่องไม้ก็เปิดออกเอง ภายในกล่องมีเศษผ้าเก่าที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง และปิ่นปักผมทองคำที่ยังคงส่องประกายแม้จะผ่านกาลเวลามานาน ทันใดนั้น ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แล่นผ่านไปทั่วร่างกาย เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาจับที่ไหล่ เมื่อลองหันกลับไปดูหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เด็กหญิงในฝันยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าซีดเผือดดวงตากลวงลึกเหมือนคนที่ถูกพรากชีวิตไปนานแล้ว และเสียงกระซิบสุดท้ายที่พริ้งได้ยิน ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงก็คือ ในที่สุด เจ้าก็ปลดปล่อยข้าออกมา